เมื่อหนุ่มสุดเนิร์ดได้รับพลังจิตจากดาวตก เขาเลยใช้พลังนั้นทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด The Virgin Psychics ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี นึกถึงการประมูลรถมือสอง ต้องที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ชายคนนี้มีชื่อว่าโยชิโร่เขาเป็นเด็กหนุ่มมัธยมปลายทั่วไปที่ไม่ได้โดดเด่นอะไร ไม่มีผู้หญิงคนไหนเลยที่สนใจในตัวเขา แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ระหว่างที่โยชิโร่กำลังจินตนาการถึงสาวสวยเพื่อจัดหนักกับตัวเอง จู่ๆโยชิโร่ก็ดันไปคิดถึงสาวคนหนึ่งที่ติดอยู่ในใจเขามาตลอด ในอดีต ระหว่างที่แม่กำลังจะคลอดโยชิโร่ วันนั้นเป็นวันที่มีเด็กกำลังจะเกิดเป็นจำนวนมาก ตอนนั้นเอง ระหว่างที่แม่ของโยชิโร่กำลังนั่งรอคิว โยชิโร่ก็ได้สื่อสารกับเด็กผู้หญิงในท้องของแม่คนข้างๆ พวกเขาสัญญาว่าจะมาเจอและแต่งงานกัน โยชิโร่จึงเฝ้าฝันถึงเธอคนนั้นมาตลอด แม้จะไม่รู้ว่าหน้าตาเธอเป็นยังไง โยชิโร่นึกถึงเธอคนนั้น ระหว่างที่กำลังจัดหนักด้วยตัวเอง และในตอนนั้น ดาวหางดวงหนึ่งก็พุ่งผ่านมาที่โลก เกิดแสงสว่างวาบส่องไปทั่ว โยชิโร่ถึงกับตกใจไม่เห็นมัน ในอีกด้านหนึ่ง มิยุโกะ หญิงสาวเพื่อนร่วมชั้นของโยชิโร่ก็กำลังคิดถึงหนุ่มในฝัน ซึ่งมันก็ทำให้เธอเองโดนแสงสว่างวาบของดาวหางนั้นไปด้วย เช้าวันต่อมา โยชิโร่ตื่นขึ้นมาตามปกติ เขาอาบน้ำแต่งตัวและลงไปกินข้าวที่ด้านล่าง แต่ว่าตอนนั้นเองเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น จู่ๆโยชิโร่ได้ยินความคิดในหัวของแม่กับแฟนใหม่ของเธอ ทั้งสองกำลังคิดเรื่องจัดหนักกัน โยชิโร่ถึงกับทนไม่ไหว จนต้องรีบออกจากบ้านมา ระหว่างทางไปโรงเรียน โยชิโร่ก็ได้ยินเสียงความคิดของทุกคนที่เขาเดินผ่าน มันถึงกับทำให้เขางง วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น จู่ๆเพื่อนของโยชิโร่ก็เดินเข้ามา เขารีบมาบอกโยชิโร่เกี่ยวกับนักเรียนใหม่ เธอมีชื่อว่าซาเอะ โยชิโร่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น เขาคิดว่าเธอคนนี้แหละ จะต้องเป็นสาวที่เขาฝันถึงมาตลอดแน่ๆ ตอนนั้นเอง จู่ๆลมก็พัดมาจนทำให้กระโปรงของซาเอะเปิด มาทำให้โยชิโร่กับเพื่อนถึงกับยืนตรงไม่ได้ มิโยโกะเข้ามาผลักโยชิโร่จนล้ม เธอด่าไปว่าเขามันพวกโรคจิต แต่เขาก็สังเกตได้ทันทีว่าเธอเองก็ได้ยินเสียงความคิดของเขา ต่อมาอาจารย์ก็ได้แนะนำซาเอะกับทุกคนก่อนเริ่มเรียน แม้จะเห็นเธอเป็นครั้งที่สองแล้ว แต่โยชิโร่ก็ยังตะลึงกับความสวยของเธอไม่หาย ก่อนหน้านั้น ระหว่างที่ศาสตราจารย์คนหนึ่งกับผู้ช่วยกำลังเดินทางเข้ามาที่เมือง ศาสตราจารย์คนนี้คอยศึกษาเกี่ยวกับผู้มีพลังจิตมาตลอด และเขาเองก็ได้ยินมาว่าที่เมืองแห่งนี้มันได้มีเหล่าผู้มีพลังจิตปรากฏตัวขึ้นแล้ว ต่อมาระหว่างพักเที่ยง โยชิโร่ก็ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพลังจิตที่ห้องสมุด เขาได้รู้ว่าพลังจิตนั้นมีด้วยกันหลายรูปแบบ และการอ่านใจผู้คนเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ในตอนเย็น ระหว่างที่โยชิโร่กำลังกลับบ้าน จู่ๆคุณลุงเจ้าของร้านอาหารก็ตะโกนเรียกเขาทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันลุงแนะนำของเล่นผู้ใหญ่ให้โยชิโร่รู้จักเขาบอกว่าเช้านี้มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นลุงใช้พลังจิตยกของเล่นผู้ใหญ่ให้เขาดูกลายเป็นว่าคุณลุงได้รับพลังจิตที่ทำให้สามารถควบคุมสิ่งของได้แต่สิ่งของที่เขาควบคุมได้มันดันมีแค่ของเล่นผู้ใหญ่ซะงั้นวันต่อมาโยชิโร่ได้อ่านใจเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่โรงเรียนเพื่อนคนนั้นกำลังวางแผนไปล่อนจ้อนที่ห้องเปลี่ยนชุดหญิงโยชิโร่พยายามจะหยุดเขาแต่จู่ๆเพื่อนคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเข้ามาโผล่ที่ห้องเปลี่ยนชุดหญิงกลายเป็นว่าเพื่อนคนนี้มีพลังจิตในการ teleport ตอนนั้นเองศาสตราจารย์ก็มาถึงที่โรงเรียนพอดีเขารวบรวมผู้มีพลังจิตของที่นี่มารวมตัวกันแม้แต่ผู้ช่วยของศาสตราจารย์เองก็มีพลังจิตเธอจะมองเห็นอนาคตของคนที่มองหน่มน้มเธอศาสตราจารย์เลยมองมันตลอดทางเพื่อจะได้รู้ว่าใครคือผู้ใช้พลังจิตคนที่มีพลังจิตของที่นี่ก็มีคุณลุงโยชิโร่มิยุโกะเพื่อนร่วมชั้นและก็หนุ่มผมปิดหน้าคนหนึ่งพลังของเขาคือการมองทะลุเสื้อผ้าศาสตราจารย์เริ่มอธิบายจุดประสงค์ของเขาทุกคนในที่นี้ได้พลังจิตมาก็เพราะดาวหางที่พุ่งผ่านโลกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสองร้อยปีก่อนผู้ที่ได้รับพลังจิตจะต้องมีสองปัจจัยหลัก หนึ่ง คนคนนั้นจะต้องยัง virgin สอง พวกเขาจะต้องโดนแสงนั้นตอนที่ดาวหางพุ่งผ่านพอดีนั่นแปลว่าผู้ที่มีพลังจิตอาจไม่ได้มีแค่พวกเขาและหนึ่งในนั้นอาจจะกำลังใช้มันในทางชั่วร้ายพวกเขาจะต้องร่วมมือกันและเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นตอนนั้นเองซาเอะก็ออกมาจากห้องน้ำกลายเป็นว่าเธอคือลูกสาวของศาสตราจารย์เรื่องแต่มาที่หญิงสาวที่ชื่ออากิโกะเธอเองก็เป็นผู้มีพลังจิตอากิโกะมีพลังในการหยุดเวลาเพียงของที่เธอสัมผัสเธอเป็นเลสเบี้ยนอากิโกะเลยใช้พลังนั้นจับสาวมัธยมมาเป็นของเธอในคืนนั้นจู่ๆตุ๊กตาผู้ใหญ่หนึ่งร้อยตัวก็โผล่มาที่ห้องเรียนของโยชิโร่ศาสตราจารย์พบสารเสพติดบางอย่างอยู่แถวตุ๊กตาพวกนั้นเขาจึงรีบเก็บตัวอย่างมันไปศึกษาวันต่อมาอาจารย์ใหม่ที่ชื่อโปนาเลฟได้เข้าสอนที่โรงเรียนในตอนเที่ยงโปนาเลฟได้มาเห็นโยชิโร่กำลังแอบส่องซาเอะเธอจับหัวของเขากลายเป็นว่าเธอเองก็มีพลังจิตโปนาเลฟสามารถอ่านใจคนได้เธอบอกกับโยชิโร่ว่าเธอนี่แหละคือสาวในฝันของเขาและโปนาเลฟก็เดินจากไปตัดมาที่ศาสตราจารย์หลังศึกษาสารที่ได้มาเมื่อคืนศาสตราจารย์ก็พบว่ามันไม่ใช่สารที่มีอยู่บนโลกสารนั้นจะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของผู้ที่ได้ดมมันและการที่มันมาอยู่ในห้องเรียนนั่นก็หมายความว่าใครบางคนกำลังใช้มันในทางชั่วร้ายตัดมาที่อากิโกะตอนนี้เธอใช้พลังรวบรวมนักเรียนหญิงมาได้เป็นจำนวนมากอากิโกะพ่นสารบางอย่างจนกระจายไปทั่วเมือง กลับมาที่โยชิโร่เขาเอาเรื่องของอาจารย์โปนาเลฟไปบอกคุณลุงกับมิยุโกะทั้งสามไปพบกับโปนาเลฟกลายเป็นว่านักเรียนทั้งห้องใส่ชุดชั้นในมาเรียนไม่ใช่แค่นั้นคนทั้งเมืองเองก็เช่นกันพวกเขาเหมือนกับโดนมนต์สะกดจากสิ่งที่อากิโกะเป่าออกมาโปนาเลฟเข้ามาใช้พลังอ่านใจจนได้รู้ว่าลุงกับมิโยโกะเองก็เป็นผู้ใช้พลังจิตตัดมาที่ศาลากลางของเมืองกลุ่มหญิงสาวจำนวนมากได้ออกมาประท้วงข้อเรียกร้องของพวกเธอคือม่านรูดจะต้องถูกกฎหมายการแต่งตัวชิ้นน้อยจะต้องเป็นเรื่องที่ถูกและของเล่นผู้ใหญ่จะต้องขายได้มากกว่านี้ศาสตราจารย์กับโปนาเลฟเข้ามาคุยกับผู้ประท้วงอากิโกะเดินออกมาเธอบอกว่าเธอนี่แหละคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเธอใช้พลังสั่งให้ผู้ประท้วงโจมตีพวกเขาแต่ว่าตอนนั้นเองหญิงปริศนาก็โผล่มาเธอใช้พลังเปลี่ยนผู้ประท้วงให้กลายเป็นตุ๊กตาผู้ใหญ่ทุกคนต่างตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นหญิงปริศนาใช้โอกาสนั้นในการหนีไป ในตอนเย็นระหว่างที่ซาเอะกับเพื่อนกำลังกลับบ้านเพื่อนของซาเอะก็แอบเข้าไปเล่นแถวบ้านของอากิโกะพวกเธอวิ่งหนีไปทันทีแต่โชคร้ายที่ซาเอะถูกอากิโกะจับและควบคุมไปซะแล้วตอนนี้ทั่วทั้งเมืองตกอยู่ในความวุ่นวายจู่ๆโยชิโร่ก็ได้รับโทรศัพท์จากซาเอะเธอนัดเขามาเจอที่สวนสาธารณะซาเอะวิ่งเข้ามาหาเขานี่มันเหมือนกับสิ่งที่โยชิโร่ฝันถึงมาตลอดซาเอะเข้ามาขอบคุณที่โยชิโร่คอยช่วยพ่อของเธอซาเอะยื่นหน้าเข้าไปหาเขาเพื่อจูบแต่โยชิโร่ก็พูดออกมาว่ามันต้องไม่ใช่แบบนี้จู่ๆหญิงสาวปริศนาคนก่อนหน้าก็โผล่มาเธอเปลี่ยนให้ซาเอะกลายเป็นตุ๊กตาผู้ใหญ่ศาสตราจารย์กับผู้ช่วยมาถึงแล้วหญิงสาวปริศนาแนะนำตัวว่าเธอชื่อจูลี่เธอเป็นผู้ใช้พลังจิตจากต่างประเทศเมื่อสองร้อยปีก่อนมีผู้ใช้พลังจิตบางส่วนที่เหลือรอดลูกหลานของพวกเขาเองก็ได้รับสืบทอดพลังจิตมาและเธอเองก็มาที่นี่เพื่อช่วยหยุดความวุ่นวายกลายเป็นว่าซาเอะคนนี้คือตัวปลอมตอนนี้ศาสตราจารย์ได้รู้เรื่องที่ลูกสาวถูกอากิโกะจับตัวไปแล้วเขาเลยให้โยชิโร่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อหลอกอากิโกะออกมาแผนกำลังไปได้สวยแต่ว่าอากิโกะกลับรู้ทันเธอใช้พลังจับตัวผู้ช่วยของศาสตราจารย์ไปโชคดีที่อากิโกะมองหนมนมของเธอก่อนผู้ช่วยเลยรู้อนาคตและหลบมันได้อากิโกะรีบหนีไปผู้ช่วยรู้อนาคตว่าเธอกำลังไปที่ศาลากลางศาสตราจารย์และคนที่เหลือเลยรีบตามไปที่นั่นมีผู้หญิงจำนวนมากถูกอากิโกะจับมาไว้ที่นี่จู่ๆซาเอะหลายคนก็โผล่มาโชคดีที่หนุ่มผมปิดตามองทะลุได้เขาเลยบอกทุกคนว่าซาเอะทั้งหมดเป็นตัวปลอมตอนนั้นเองอากิโกะกับลูกน้องของเธอก็โผล่มาจูลี่ใช้พลังเปลี่ยนลูกน้องของอากิโกะเป็นตุ๊กตาในทันทีอากิโกะเรียกกองทัพของเธอมาเพิ่มตอนนั้นเองโปนาเลฟก็ลากโยชิโร่ออกมาเธอจับโยชิโร่ไปใส่ตุ๊กตาคุณแม่โปนาเลฟพยายามช่วยให้โยชิโร่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นสาวในฝันของเขาซาเอะกับมิยุโกะถูกจับมาอยู่ข้างๆโยชิโร่เขาได้คุยกับเธอทั้งสองกลายเป็นว่าเนื้อคู่จริงๆของเขาก็คือมิยุโกะเธอคือคนที่เขาสัญญาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ว่าจะแต่งงานกันโยชิโร่ถึงกับร้องไห้ออกมาตัดมาที่อากิโกะเธอถูกจูลี่จับได้แล้วอากิโกะบอกว่านี่มันยังไม่จบหรอกเพราะตัวเธอนั้นมันก็แค่หุ่นเชิดกลายเป็นว่าคนร้ายจริงๆก็คืออาจารย์โปนาเลฟอากิโกะถูกล้างความทรงจำและสั่งการมาตลอดพลังของโปนาเลฟคือการอ่านความทรงจำและควบคุมคนคนนั้นกลับมาที่โยชิโร่โปนาเลฟสั่งให้ลูกน้องของเธอจับซาเอะกับมิยุโกะไปเป้าหมายจริงๆของเธอก็คือโยชิโร่โปนาเลฟบอกความจริงกับทุกคนเธอต้องการกำจัดมนุษย์ไปให้หมดมนุษย์ทุกวันนี้มีแต่ความโสมมและชั่วร้ายโยชิโร่เป็นเพียงคนเดียวที่เธอมองว่าควรอยู่รอดเธอสารภาพว่าเธอรักเขาแค่ไหนตอนนั้นเองจูลี่ก็โผล่มาเธอกำลังจะจัดการโปนาเลฟแต่พลังของโปนาเลฟก็แข็งแกร่งเกินไปจูลี่เลยถูกจัดการแทนคนที่เหลือเองก็ถูกโปนาเลฟจัดการเธอบอกกับโยชิโร่ถ้าอยากช่วยทุกคนก็ยอมมากับเธอซะดีๆโปนาเลฟพาเขามาที่ห้องห้องหนึ่งเธอล้างสมองให้ทุกๆคนกลับไปเป็นเด็กโปนาเลฟมองว่าเด็กเป็นสิ่งที่ใสซื่อบริสุทธิ์เธอชวนให้โยชิโร่กลายเป็นเด็กที่น่ารักไปกับเธอแต่ว่าโยชิโร่กลับปฏิเสธ เขาควักน้องชายออกมาจัดหนักกับตัวเองโปนาเล็บถึงกับช็อกที่เห็นหนุ่มในฝันทำแบบนี้ เธอยอมแพ้ไปในทันที ตอนนี้โลกก็มาสงบสุขอีกครั้ง ทุกคนเข้ามาปรบมือและกล่าวขอบคุณโยชิโร่เขาเปรียบเสมือนอเวนเจอร์ที่ช่วยโลกทั้งใบเอาไว้ ถึงแม้ว่าวิธีของเขามันจะแปลกๆก็ตาม วันต่อมาระหว่างที่โยชิโร่มาโรงเรียน หญิงสาวทั้งโรงเรียนก็เข้ามาต้อนรับเขา ทุกคนต่างร้องเพลงที่เป็นโค้ดลับของหญิงสาวในฝัน กลายเป็นว่าแม่ของโยชิโร่นั่งรถไฟไปกับแม่จำนวนมากที่ท้อง แม่ทุกคนที่นั่นมีลูกสาว โยชิโร่เลยสื่อสารกับเด็กในท้องทุกคนไม่ใช่แค่คนคนเดียว ดังนั้นโยชิโร่เลยกลายเป็นเนื้อคู่ของสาวๆทั้งโรงเรียน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ